อะไรแก้วอะไรแก้วน้ำนะ
นั่นไง
ลาก่อน
แห้งแล้ว
บอลพี่
นกแก้วน้ำ
อีกรอบอีกรอบ
เอาอย่างอย่างอย่างกลับมา
แบบนี้แบบนี้แย่เลย
เอาเรื่องมันกลับมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยอยู่แล้ว
มาโอนออกเร็ว
เร็วว่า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 
เพลงนี้เต็มหมด
ว่า
มาออก
ว่าเร็วเร็ว
พี่แทนแบบนี้แบบนี้
แล้วก็ไม่เล่นแล้วถ้าพี่ถังเบียร์ไม่เล่นนะก็ไม่มีใครเล่นหรอก
เอามาเล่นก็ไม่เล่นดิ
เออ
ก็เพราะถังเบียร์ไม่เล่น
เออใช่ ถ้าพี่ถังเบียร์ไม่เล่นก็ไม่มีใครเล่นหรอก
พี่อะ
สักที
แหมรังแกจังนะกับมุก
ทำไมมันเล่นนะ
ถัง
แหมเปรียบเทียบนะถึงเหรอ
เออ
เปรียบทำไมต้องเปรียบเทียบกับมุกอ่ะ ฉันพี่นันไอหงหยกพี่ถังก็ไม่รังแกทำไมแกไม่
เออเออ
ทำไมต้องมุกอ่ะ
เออ
ไม่ได้หึง
อะไร
มันแพงนะ
ไม่ได้เขินทำไมเขินทำไมยิ้มทำไม
ลูกบอลอ่ะมัน
เออเขินทำไม
แหมเขินแล้วหันซบพี่เทมเลยนะ
เออ
ไม่ได้ส่งโอ้ย
ทำไมอ่ะ
อะไร
สรุปอ่ะเอาง่ายๆจะเล่นหรือไม่เล่น
เออ
แค่นี้แหละ
มาลุกลุกลุกมา
ถ้าไม่เล่นเดี๋ยวเพลงขึ้นเดี๋ยวเพลงขึ้นเร็ว
ไอเบียร์เป็นไอเบียร์เป็น
เอา
เป็นเลยละกันเล่นทีหลังอ่ะ
เออกว่าจะได้เล่นเนี่ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ถังเบียร์เลยอ่ะ
ใช้เท้านะไอเบียร์เป็นไอเบียร์เป็น
อยากจะออกมานั่งสบายๆแต่มันเล่นเลย
เร็วเร็วเดี๋ยวเพลงขึ้น
ได้ยินพี่เทมบ่นปะโอ้ยชีวิตฉันอยากจะออกมานั่งสบายๆต้องชวนฉันมาเล่นอะไร พี่ถังพี่เทมเห็นแก่การที่น้องสอนพี่ ขอลูกบอลให้ฉัน
ทุกคนต้องเรียกชื่อจริง
ต้องเรียกชื่อจริง
เออใช่เรียกชื่อจริง
โอ้ยไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องหรอก
ไม่เอามันเครียด
เก็บไว้ตอนเช้าเลย
ใช่เก็บไว้ตอนเช้า
รู้ไม่รู้จักไม่
วชิรวิทย์
ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียก
วาย
พี่นา
ว
เมีกฎว่า
เรียกไม่ต้องเรียก
วาย
ข้างๆต้องส่งข้าม
ให้หนู
อะไรนะ
ห้ามส่งคนข้างๆ
ไม่ต้องเรียกชื่อนะ
กี่ทีกี่ที
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอ้า
มาห้ามส่งข้างๆ
ไม่ได้
ข้าม
ไปเลยผมโยกไป
ยี่สิบทีนะยี่สิบทีนะ
ยี่สิบทีวิดพื้น
ดาวเวิร์ดด็อก
หนึ่ง
ไม่เอาไม่ต้องมาวิดพื้นนะ
วิดพื้น
ไม่งั้นมันไม่มีคนไล่
ไป
สาม
สาม
โอ้ แหมได้แหมทำลีลา
ห้า
เฮ้ยส่งข้าง
หก
สีไม่สี
มันใช่เวลาออกกำลังกายไหม
แปด
มันใช่เวลา
เดี๋ยวไปเรียนวอล
เก้า
สิบ
สิบ
เฮ้ยมันยากนะเล่น
สงสารน่ะ
เออน้องนันทำหล่นเถอะ
สองคนไหม
สิบสาม
สอง
แหมลีลาลีลาแปะจะหาให้กลิ้งเลยเนี่ย
แหม่แหม่แหม่
แม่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 
แหม่แหม่
แม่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 หกสิบเจ็ด
สิบแปด
สิบแปดสิบเก้าเอิญฟ้าเป็นสุภาพบุรุษป้าให้ผู้หญิงแปะดิ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
วิดพื้น
เฮ้ย
วิดพื้นเดียว
แกฉันไม่ได้เป็นคนตั้งกฎนะ
ถ้าเป็นพี่นะพี่ทำแทนแล้วนะจริง
เออ
พี่เห็นพี่ถังเป็นเป็นผู้เป็นคนก็วันนี้
เออเป็นพี่นะพี่ทำแทนแล้ว
ทำแทนพี่ถังเบียร์
ทำแทนถังเบียร์ปะล่ะ
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ทำแทนมุก
อาจจะเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มให้มัน
ตอบปะวะ
พี่นันเถอะ
อยากเอาใครมาเป็นลิงอีกคนนึงเลือกเลย
เออเป็นสองคนเถอะ
เออจะเอาใครเป็น
เออ
เอา
เอาคนที่สูงสูงอาจจะได้เก่งคนที่สูงสูง
แก แกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรวะเนี่ยเดินมาเอา
พี่เดม
พี่เทม
มาเป็นด้วยกันสอง
เป็นคู่กัน
อะไร
ไปไปไป
คนที่สูงสูงอาจจะเก่งเลือกคนเตี้ยที่สุด
ไป
อ่ะครับผมเริ่มเลย
อย่าไปกลัว
อ๋อ
แกแหละอย่า
อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว
ไปไม่แย่งไม่แย่ง
เอาเข้าแล้วออกไม่ได้ด้วย
ถ้าถ้าอย่าไปกลัว อย่าไปกลัว
แหมโยน
อย่าไปกลัว
ไอ้ฟุก
สองละ
ระวังพี่เจมส์ไร้กาดถ้าสองคนส่งคนข้างๆได้
พี่แดงต่อตัว
อ้าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
ไปไกลๆไป
ต่อตัวต่อตัว
โอ้มันก็จะเอามาอยู่
มันยากอ่ะ เพราะว่ามันมันคนมันน้อยอ่ะ
ไม่
เฮ้ย
ไม่เคยจะปรึกษาเวลาส่งอะไรมาเนี่ย
เกลียดวิ่ง
มันยากอ่ะ ต้องส่งข้าง
ไม่ก็เล่นนี่เนี่ยอเมริกันฟุตบอลนะ
ๆมันยากมากเลยนะ
แล้วต่อนับใหม่